เมื่อก่อนที่ยังไม่รู้จักสัมมาระหังเนี่ยก็ ปลูกมะนาวเนี่ยมะนาวก็จะต้นเล็กกว่าที่จะมาสัมมาระหังค่ะต้นเล็กแล้วก็ลูกก็เวลาเก็บเนี่ยมันก็จะได้น้อยกว่าแต่พอมาสัมมาระหังเนี่ยต้นจะใหญ่มากเวลาเก็บเนี่ยต้องปีนนะคะต้องปีนเก็บแล้วใครมาเห็นต้นมะนาวก็จะตกใจกันทุกคนนะคะ แม้กระทั่ง ปลูกเองก็ยังไม่เคยเห็นมะนาวต้นใหญ่ขนาดนี้เลยอะค่ะมันใหญ่มากแล้วพอเก็บแล้วก็ได้ผลผลิตมันก็จะมากกว่าเดิมด้วยอะค่ะ ปกติมะนาวทั่วๆไปเนี่ยค่ะเขาก็ไม่ต้องปีนเก็บอะค่ะแต่มะนาวพอเราสัมมาระหังมันจะต้นใหญ่ต้องปีนเก็บ ก็ได้ดู DMC ได้พระอาจารย์ปรเมศนะคะท่านได้ นำเอาเคสชาวนาที่ ปลูกข้าวแล้วรวงข้าวเนี่ยสวยแล้วก็จะได้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นแล้วก็หนูไม่มา หนูไม่เข้านาไปกินข้าวฟังแล้วก็รู้สึกแบบเหมือนออกจะเว่อร์ค่ะแต่ก็อยากลองอะค่ะอยากลองบ้างเพราะว่าเหมือนแบบเขาเป็นชาวนาเราเป็นชาวสวนมันน่าลองอะค่ะที่สวนนะคะจะมี34คลองเราก็เอาแค่คลองละ100สมาละหังอะค่ะ100แล้ว34กองก็จะเป็น 3,400 ค่ะแล้วพอท่องไปท่องไปเนี่ยมันก็จะ ไอสัมมาละหังหนึ่งไอสัมมาละหังสองอะมันก็จะหายมันจะเหลือแต่สัมมาละหังอย่างเดียวค่ะ ก็ทำแบบนี้สองวิธีการเนี้ยเอามาทำผสมกันรวมกันแล้ว ก็ดูว่าเป็นยังไง ดีขึ้นไหมก็ผลปรากฏว่า มะนาวเนี่ยต้นใหญ่กว่าที่ปลูก50ไร่ค่ะต้นใหญ่มากๆจน หลายๆคนตกใจแล้วก็ลูกใหญ่แล้วก็ผิวสวยค่ะเอาไปให้ใครเขาก็ ตกใจอะค่ะ เวลาเราท่องไปเรายังรู้สึกว่าเรามีความสุขเลย ก็คิดว่ามะนาวเขาก็คงอยากจะมีความสุขด้วยเหมือนที่เรามีความสุขเหมือนเราก็รับรู้ได้ค่ะเหมือนเขาก็คงชอบแล้วก็เวลาไปทำงานก็บอกกับเขาว่า ให้ออกเยอะๆนะให้ออกลูกเยอะๆออกลูกดกๆแล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยน เป็นทรัพย์ละเอียดให้ไปทำบุญด้วยกันไปวัดด้วยกัน ก็จะคุยกับเขาอะค่ะแล้วเรามีความสุขเชื่อนะคะว่าเขาต้องมีความสุขกับเราด้วยอะค่ะต้นมะนาว เมื่อก่อนที่ไม่เคยสัมมาระหังปลูกไปรอบแรกค่ะ ในฤดูหน้าแล้งที่มะนาวแพงเนี่ยจะเก็บมะนาวเยอะสุดได้90ลังค่ะ แต่ว่าพอปลูกรอบที่2เรานำวิธีการสัมมาระหังเนี่ยมาใช้มะนาวในฤดูหน้าแล้งอะเราสามารถเก็บได้ 1,500 ลังอะค่ะ ปีนี้ค่ะผลไม้แล้วก็ผักอะมันแพงเพราะว่าอากาศมันร้อนก็จะมันก็จะไม่ค่อยมีใครติดกันนะคะ แต่ว่า มันก็ดูเหมือนมีตะไบนะแต่เวลาเก็บอะค่ะมัน ไม่รู้ว่าลูกมันมาจากไหนเวลาเก็บทุกๆครั้งอะค่ะเก็บไปแล้วก็ดูเหมือนไม่มีลูกแต่ว่าพอถึงเวลาเก็บมันก็ได้มาเองอย่างเช่นฤดูแล้งเนี่ยก็คิดอยู่ว่า คิดทำใจไว้เลยอะค่ะว่า แค่200,000ก็พอแล้วปกติ ในฤดูของเขาเนี่ยมันก็จะเก็บได้300,000 400,000นะคะ แต่ว่า300,000 400,000 บาทนะคะแต่ว่าในฤดูแล้งเนี่ยคือแบบที่มันแพงเพราะว่ามันไม่มีลูกของแพงอะค่ะคือมันไม่มีลูก มันถึงแพงแต่เวลาเราเก็บเราก็ทำใจไว้แล้วว่าขอ200,000พอ จากปกติครึ่งหนึ่งอะค่ะแต่เวลาเก็บอะมันกลับได้500 ลังคิดเป็นเงินมันก็ มันประมาณล้านหนึ่งอะค่ะก็งงกับมันมากค่ะว่ามันดูไม่มีลูกแต่เวลาเก็บมันเอาออกมาจากไหนก็ไม่ทราบอะ ตอนที่ยังไม่ได้สัมมาระหัง เดือนหนึ่งเราก็จะเก็บ ได้ประมาณ200,000 300,000 บาทต่อเดือนนะคะปีหนึ่งเนี่ยถ้าได้3 ล้านเนี่ยก็คือแบบดังแล้วค่ะใครปลูกมะนาวได้3 ล้านเนี่ยคือดังแล้วค่ะแต่ว่าพอ นำวิธีการสัมมาระหังมาใช้เนี่ย ต่อปีอะค่ะรายได้เราได้10 ล้านนะคะซึ่งแบบว่าทุกคนที่ปลูกมะนาวคนในบ้านนะคะที่ปลูกมะนาวเขาก็งงกันอย่าง หนูก็งงค่ะว่า มันเหมือนฝันนะคะทุกวันนี้ก็ยังงงๆอยู่ว่ามันเป็นไปได้ยังไงอะค่ะไม่อยากจะเชื่อเลยแล้วก็ จนกระทั่งคนในบ้านเนี่ยเขาก็ยังบอกเลยมันจะบ้าไปแล้วค่ะคือต้นมะนาวมันจะบ้าไปแล้วค่ะ สามีของหนูอะค่ะเขาก็แบบว่าเป็นคนไม่เข้าวัด แล้วแบบว่าโยมก็เลยแบบเหมือนอยากลองใจเขาอะค่ะหลวงพี่ลองถามดูว่าเขาจะเชื่อไหมคือว่าเขาไม่เข้าวัดแล้วโยมรู้แล้วแหละว่าเป็นเพราะสัมมาระหังเนี่ยทำให้มะนาวดกโยมก็เลยแบบเหมือนอยากลองใจเขาว่าเขาเชื่อไหมเพราะถ้าไปถามเขาคงไม่เชื่ออะไรเงี้ยโยมก็เลยไป แกล้งถามเขาบอกว่าเฮีย สักวันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเฮียก็อาจจะจากเราไปให้เฮียเขียนเป็นหนังสือได้ไหมว่าขั้นตอนการปลูกมะนาวเนี่ย มันมีขั้นตอนอย่างไร1 2 3เขียนเป็นหนังสือเพื่อเอาไปขายได้ด้วย ซึ่งใครๆก็รู้ว่าเราเก็บมะนาวได้เยอะเนี่ยเขาก็เชื่ออยู่แล้วแล้วยังไงก็ขายได้อะค่ะ แล้วพอถามเขาเขาก็หยุดนิ่งสักพักหนึ่งแล้วเขาก็ตอบว่า กูก็ไม่รู้เอาจริงๆนะกูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> กูก็งงๆเหมือนกันค่ะ การท่องสัมมาระหังแล้วได้อะไรเราจะได้ความคิดสร้างสรรค์ ในการทำงานความสุขในการทำงานวิธีการแก้ไขปัญหาในการทำงาน วิธีการแก้ไขปัญหาชีวิตของเราเราจะได้ จากการสัมมาระหังเนี่ยค่ะ ถ้าใครยังไม่รู้ ว่าจะเริ่มต้นตรงไหน กับเรื่องการทำมาหากินที่ไม่คล่องตัวค่ะอยากให้ทุกคนมาลองสัมมาระหังเริ่มต้นที่สัมมาระหังก่อนเลยค่ะ หนูคิดว่าถ้าใครได้พบกับความอัศจรรย์ของการภาวนาคำว่าสัมมาระหังด้วยตนเองแล้วเราก็เขาจะรู้สึกว่ายิ่งท่องเนี่ยมันยิ่งมันยิ่งท่องยิ่งมีความสุข ชนิดที่ว่าเอาอะไรมาแลกก็จะไม่ขอยอมเลิกท่องเลยล่ะค่ะ